สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการนี้นะครับผ่านทางเคเบิลทีวีนะครับเคเบิล Channel HD 37 เครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีกรุงเทพมหานครรับชมได้ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับที่อยุธยาติดตั้งได้ที่สินทิวาเคเบิลทีวีหรือว่าดูย้อนหลังรายการนี้ได้ทางช่องชานชลาข่าวนะครับของสถานีข่าว ATV นะครับ YouTube นะครับ คุณผู้ชมครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้การนำของท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ยังมุ่งมั่นทำหน้าที่สำคัญในการขับเคลื่อนและก็สนับสนุนการทำงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับเพื่อพัฒนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ก้าวหน้ารอบด้าน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมถ้าติดตามในรายการ ที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนทุกอาทิตย์เนี่ยเรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ไม่ได้ทำงานนะครับหน้าเดียวแต่มีหลายหน้า นะครับเพราะว่ามียุทธศาสตร์หลายยุทธศาสตร์แล้วก็มีการผลักดัน ยุทธศาสตร์เหล่านี้นะครับตามท้องถิ่นต่างๆนั่นหมายถึงว่าถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไหนเนี่ยเขาก็มีนโยบายยุทธศาสตร์คล้ายๆกันอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าเป็นเป้าหมายที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าไปได้เนี่ยก็จะทำเข้าไปสนับสนุนแล้วก็เขาไม่มีงบประมาณเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะเข้าไปสนับสนุนถ้าคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะก็จะมีกิจกรรมมากมาย นะครับอย่างเช่นยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานครับเพื่อสร้างความสะดวกปลอดภัยในการคมนาคมและก็สาธารณูปโภคเนี่ย ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับเท่าที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับแล้วก็ติดตามในภาพไม่ว่าจะรีวิวที่ทางสถานีข่าว ATV นำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เรามีการพัฒนา นะครับมีการพัฒนาเรื่องของถนนหนทาง นะครับมากเลยครับ นะครับเรื่องถนนเนี่ยเป็นเรื่องหลักคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเขาจะมีสมาชิกสภาจังหวัดนะครับกระจายอยู่ประมาณสัก30ท่านเห็นจะได้ใน16อำเภอ แล้วแต่ละท่านเนี่ยก็จะรวบรวมครับความต้องการปัญหา นะครับแล้วก็สิ่งที่ควรจะทำในพื้นที่ตัวเองเนี่ยส่งมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านการประชุมสภาครับคุณผู้ชมการประชุมสภาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็จะมามีการประชุมสภากันแล้วก็ มีการแจกแจงเรื่องงบประมาณก่อนที่จะแบ่งนะครับงบประมาณต่างๆเนี่ยไป ตามอำเภอต่างๆหรือตามความต้องการของสมาชิกสภาจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะฮะถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ถนนหนทางหลายส่วนเลยสะพานนะครับ นะฮะนี่ก็เป็นผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ทำขึ้นนะครับนี่เป็นเป้าหมายหลักเลยที่ทาง ท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลท่านให้ความสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยอันนี้ก็สำคัญ นั่นก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตยกระดับการดูแลสุขภาพการบริการประชาชนสวัสดิการสังคม นะครับเราจะเห็นครับที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเริ่มตั้งแต่เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนตามเหตุการณ์ต่างๆครับถ้าคุณชมติดตามมาตั้งแต่โควิด นะครับทุกเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เข้าไปผลักดันน้ำท่วมก็นำกระสอบทรายไปนะครับนี่คือภารกิจหลักๆนี่คือยุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็การช่วยเหลือดูแลกลุ่มเปราะบางการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้หรือว่าบ้านชำรุดเสียหายผู้ไม่มีบ้านเนี่ยนี่ก็เป็นภารกิจหลักๆนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทำเป็นประจำครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นว่าแต่ละส่วนเนี่ยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ต้องผ่านสมาชิกสภาจังหวัดนะครับที่ไหนเนี่ยมีการทำมากขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นนั่นแหละครับก็คือว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยทางสมาชิกสภาจังหวัดเนี่ยที่ลงไปเนี่ยมีความใกล้ชิดกับชาวบ้านแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ยุทธศาสตร์เรื่องการท่องเที่ยวก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกยุทธศาสตร์หนึ่งถ้าคุณติดตามในรายการเราก็จะเห็นว่าเรานำเสนอเรื่องยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไปพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ นะฮะยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเชิง วัฒนธรรมประวัติศาสตร์และก็วิถีชุมชนตอนหลังๆเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเขาดูแลที่ไหนดูแลทุ่งมะขามหย่องใช่ไหมครับดูแล อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีดูแล เรื่องของ อะไรอ่ะภูเขาทองทุ่งภูเขาทองนะฮะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยพวกนี้คืออ่างเก็บน้ำแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่แล้วแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะลงไปให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวชุมชนครับคุณผู้ชมนะครับถ้าใครติดตามเห็นนะเราจะนำเสนอเรื่องนี้มากนะฮะตอนนี้คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องการไปผลักดันการท่องเที่ยวชุมชนนะครับการท่องเที่ยวชุมชนนี่ถือว่าเป็นหัวใจนะเขายังไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้นมาข้างนอกมากเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะมีการ ส่งทีมงานเข้าไปช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก่อนอันดับแรกนะต่อไปก็จะมีเรื่องของการเข้าไปเพิ่มการเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาต่อยอดต่างๆรวมทั้งการแนะนำนะคนที่เวลาเข้ามาศึกษาดูงานให้เขาเข้ามาเที่ยวชุมชนมีการประสานเรื่องการเอาสินค้าชุมชนมาจำหน่ายอันนี้เป็นแนวนโยบายของท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลในการที่จะ ทำโครงการนี้นะครับนี่เป็นการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนอยุธยาเรามีการท่องเที่ยวชุมชนมากมายครับคุณผู้ชม ยกตัวอย่างนะตลาดโก้งโค้งนะฮะตลาดโก้งโค้งนี่ก็เป็นหัวใจเลยนะฮะของแลนด์มาร์คอยุธยาจริงๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครมาเนี่ยก็สามารถไปเที่ยวได้หรือว่านะตลาดคลองโพเนี่ยตลาดน้ำคลองโพนะเสาร์อาทิตย์นะที่บางปะอินนะรวมถึงนะแหล่งเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่บางปะหันนะครับที่หมู่บ้านอรัญญิกนครหลวงหรือว่าแม้กระทั่งที่วัดย่านอ่างทองนะตอนนี้ก็เรื่องผลิตภัณฑ์นะผ้าลายอย่างแล้วก็กลุ่มแม่บ้านต่างๆเขาก็ออกมาทำกันนะครับ อีกจุดหนึ่งนะคะยุทธศาสตร์พัฒนาการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมสนับสนุนการเรียนรู้นะฮะการอนุรักษ์ มรดกทางวัฒนธรรมและก็ประเพณี นะครับนี่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาของอยุธยาทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับโดยนะฮะยกตัวอย่างเช่นการจัดประเพณีนะฮะที่เราเห็นนะประเพณีที่วัดกลางเนี่ยครับอาจจะมีบูชาการส่งเสริมประเพณีเรื่องการแข่งเรือประเพณีต่างๆนะฮะงานเห็ดตับเต่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมงานเห็ดตับเต่านี่ก็เป็นงานหนึ่งนะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญนะครับเพิ่งจัดไปเนี่ยนะครับนี่ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดมาสนับสนุนมาทุกปีนะครับเพื่อให้งานนี้กลายเป็นงานที่ติดตลาดเห็นบอกว่าเป็นเวลาถึง12 ปีแล้วนะครับเห็ดตับเต่าก็สามารถที่จะผลักดันให้กลายเป็นงานที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ นะครับแล้วก็อย่างอัตมีบูชาเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยนะฮะก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เข้าไปให้คำแนะนำแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนะปัจจุบันนี้สนับสนุนเป็นงบประมาณทุกปีเลยนะครับในการจัดให้งานใหญ่ขึ้นล่าสุดเนี่ยจัดกันนะฮะมีขบวนช้างม้าแล้วก็ไปจัดกันที่ปราสาทนครหลวงอันนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วก็พัฒนาการเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมรวมถึงงานประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นห่มผ้า เจดีย์นะฮะห่มผ้าพระเจดีย์นะฮะที่จัดขึ้นหรือว่างานเทศกาลเข้าพรรษาต่างๆนี่ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็สนับสนุนนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกเลยครับว่าปัจจุบันนี้ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความเท่าเทียมด้วยก็จะมีงาน ด้านของการส่งเสริมการท่องเที่ยวปนเข้ามานะแล้วก็อยู่ในเรื่องของการ ท่องเที่ยวนะแล้วก็ไปปนเรื่องของการ วัฒนธรรมด้วยอีกนะก็จะมีการอย่างประกวดนะฮะแต่งชุดตรงชุดไทยเนี่ยนะฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะไป สนับสนุนนะครับ ยุทธศาสตร์หนึ่งที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เป็นหัวใจหลักแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องมา นานพอสมควรนะโดยมีฟันเฟืองหรือว่ากลไกที่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า กลไกสำคัญนะครับนั่นก็คือกลุ่มของทสม.หรืออาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำหมู่บ้านนะฮะที่เราเรียกกันทสม.เนี่ยแหละครับมีคุณสมศักดิ์สันตินาคนี่เป็นนายกสมาคมคือเขาจะได้รับการสนับสนุนนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านนายกสมทรงมันเจริญวกุล กลุ่มนี้นะฮะเป็นหัวใจหลักในการจัดกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ นะให้ความรู้มีการประชุมสัมมนาดูงานนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทสม.จัดการนะครับทำให้เกิดการเรียนรู้เสร็จเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับจัดกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์คูคลองต่อยอดต่างๆนะครับอันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะให้งบไปสนับสนุนทุกปีครับโดยทางทสม.เนี่ยก็จะจัดกิจกรรมนะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ อนุรักษ์คูคลองที่ผ่านมานะหรือว่าการรณรงค์การใช้ขยะ ที่รีไซเคิลการกำจัดขยะการสร้างมลภาวะที่ดีขึ้นการปลูกต้นไม้นี่ก็จะเป็นหน้าที่ทสม.ที่เข้าไปร่วมนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ ยุทธศาสตร์อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับพร้อมดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนเนี่ย ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับ ยุทธศาสตร์นี้สำคัญ ยกตัวอย่างง่ายๆครับตอนที่เกิดนะอุทกภัยสำคัญเลยอุทกภัยเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้แจกนะระดมแจกเรื่องของกระสอบทรายไปทั่วทั้งจังหวัด มหาศาลมากครับระดมหา เครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำออกในจุดที่น้ำท่วมขังนะครับนี่เป็นภารกิจหน้าที่ช่วงที่เกิดเพลิงไหม้ใหญ่นะที่ภาชีองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จัดรถน้ำนะครับแล้วก็ถาสารเคมีต่างๆไปสนับสนุนนี่ เป็นเวลานานจนเหตุการณ์คลี่คลายนี่ก็เป็นภารกิจที่ต้องบอกว่ายกตัวอย่างคร่าวๆนะเพราะว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณสมทรงเนี่ย เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับว่าเราจะต้องมีทีมที่จะต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็ดูแลพื้นที่ได้นะครับสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ เรียกว่าเขามีรถดับเพลิงอยู่แล้วมีการช่วยเหลือแล้วแต่ไม่เพียงพอเราก็จะเข้าไปนะตอนน้ำท่วมเนี่ย ถ้าใครเห็น ก็จะมีเครื่องสูบน้ำเนี่ยไปทั่วเลยแม้กระทั่งเรื่องของการเกษตรเนี่ยตอนนี้ นะครับที่น้ำแล้งน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งนะฮะหลายอำเภอที่เราไปทำมาอย่างที่ ท่าเรือใช่ไหมฮะท่าเรือเนี่ยสสอาร์มสจอาร์มเนี่ยก็ไป ดูแลนะครับรายงานมาเขาก็จะส่งเครื่องสูบน้ำไปช่วย นะครับแล้วก็เรื่องของธรรมาภิบาลนะการจัดธรรมาภิบาลเน้นความโปร่งใสเนี่ยแน่นอนครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญเรื่องนี้เรื่องของการโปร่งใสเรื่องของการ ต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบจะเห็นว่าการอบรมสัมมนาหลายครั้ง แล้วการประกาศ เรื่องของหน่วยงานที่มีความโปร่งใสองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นหน่วยงานแรกๆต้นๆที่ได้รับความไว้วางใจนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นหน่วยงานที่เรา เรียกว่าเป็นหน่วยงานหลักนะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกเลยฮะด้วยความที่ร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยืนหยัดในพันธกิจฮะมุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นอยุธยาให้เติบโตอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืน นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและนี่คือรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นต้นแบบของการพัฒนาเมืองให้ก้าวไปสู่เมืองที่พร้อม รับปรับตัว และพลิกโฉมด้วยเทคโนโลยี ดิจิทัลอย่าง ชาญฉลาดในอนาคตอันใกล้ เพื่อให้ทัดเทียมกับ นานาอารยประเทศตลอดจนมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับพลเมืองอย่างเท่าเทียมทั่วถึงและเป็นธรรม บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่สามารถทำให้ทันทีอันนำไปสู่เมืองที่มีการพัฒนา อย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน ผ่านนโยบายการพัฒนา8ด้าน ตามที่ดิฉันได้แถลง ต่อที่ประชุมแห่งนี้ ดิฉันขอเรียนว่าเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจและจะทุ่มเท สรรพกำลัง ในการที่จะดำเนินการนโยบายจะนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ในการบริหารราชการในอดีตที่ผ่านมา ของตัวดิฉันเองพร้อมด้วยทีมผู้บริหาร ที่ทรงคุณวุฒิและมีความเชี่ยวชาญเข้ามาร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างสุดกำลังความสามารถโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มา เป็นแนวทางในการบริหารราชการตามอำนาจหน้าที่เปิดโอกาสให้ประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ด้วยวิสัยทัศน์นโยบายและยุทธศาสตร์ตามแนวทางที่ได้เสนอต่อสภาแห่งนี้ เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจ ร่วมกันสืบไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านประธานสภาและสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังคำแถลงนโยบายการบริหารราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ ดิฉันและทีมงานหวังว่าจะได้รับความร่วมมือและได้รับความไว้วางใจจากท่านประธานสภาและสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน สนับสนุนการบริหารงาน ของดิฉันและทีมงานตลอดวาระของการทำงานในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงและทุกท่านแข็งแรงมีความสุขค่ะพัฒนาไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ